สมุทรสงครามเปิดตัวแล้วจ้า หอการค้าท้าพิสูจน์กินปลาทูอร่อยในงานเทศกาลกินปลาทู สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานเปิดงานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด จัดขึ้นโดยหอการค้าจังหวัดสมุทรสงคราม ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ใช้ชื่อตอนกินปลาทูแล้วอายุยืนหมื่นปี มีนายชยชัยแสงอินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม นายมงคลสุขเจริญคณาประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสงคราม คณะกรรมการจัดงาน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการต้อนรับ ภายในงานมีแม่ครัวฝีมือดี จากร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดสมุทรสงครามจำนวน เจ็ด ร้าน มาปรุงเมนูจากปลาทูกว่า ห้าสิบ เมนู เช่น ปลาทูต้มมะดัน ปลาทูนึ่งมะนาว ผัดฉ่าปลาทู ปลาทูฉู่ฉี่ ปลาทูตาเตี๊ยะ แหกึ๋นปลาทู แหนมเนืองปลาทูแม่กลอง เบอร์เกอร์ปลาทู และห่อหมกปลาทูใส่ลูกมะพร้าวน้ำหอม จากวัดอินทราม ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้เป็นต้น โดยทางหอการค้าได้คัดเลือกปลาทูตัวโตๆขนาด สิบถึงสิบสอง ตัวต่อกิโลกรัม จำนวนมากกว่า แปดหมื่น ตัวมาจำหน่ายราคาปรุงสำเร็จแล้ว ตัวละ ยี่สิบห้า บาท และเริ่มเปิดครัวตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นอกจากนี้ในงานยังมีการแสดงบนเวทีมากมาย และการจำหน่ายสินค้าของดีแม่กลอง เช่นอาหารทะเลแปรรูป มะพร้าวน้ำหอม น้ำตาลมะพร้าว ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ และสินค้าโอท็อป ท่านใดได้เที่ยวงานนี้ ปักหมุดมาเลยนะครับ ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามได้เลย งานนี้ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นี่คือเมนูหลากหลายที่ทางจังหวัดแม่กลองนะครับ หรือจังหวัดสมุทรสงครามเองนั้น ได้มีการเตรียมปลาทูไว้ถึง แปดหมื่น ตัวเพื่อมาปรุงสำเร็จในราคาตัวละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ โดยคัดตัวใหญ่ๆตัวโตๆ สิบถึงสิบสอง ตัวต่อ หนึ่ง กิโลนะครับ มาจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจกินปลาทู ซึ่งปลาทูแม่กลองกินแล้วจะอายุยืนหมื่นปีนะครับ มาชิมมาช็อปมาลองกันเลยนะครับ งานนี้มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับ มาดูมาชิมอาหารทะเลกันที่มีหลากหลาย งานนี้แม่กลองจัดเต็มนะครับ ปลาทูเรามีมากมายครับ มาลองมาชิมกันครับ กินแล้วจะอายุยืนครับ